ครับผมวันนี้จะทำหมี่กรอบผัดซีอิ๊ว เป็นเมนูที่ดูเหมือนไม่น่าจะเป็นไปได้แต่จะบอกเลยว่า เมนูนี้เป็นเมนูระดับร้านมิชลินเลยนะได้ยินเสียงชัดเจนดีกดเลขหนึ่งบอกกันนิดนึงครับพี่เสียงชัดเจนภาพชัดเจนกดเลขหนึ่งหน่อยและถ้าใครกดเลขหนึ่งแล้วอย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้คนไลฟ์สดหน่อยนะครับเราไลฟ์สดแบบนี้นะครับเราก็ไม่ได้มีรายได้จากค่าโฆษณาอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นฝากพี่ๆช่วยแชร์หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจมาไลฟ์บ่อยๆนะครับกดแชร์ขอสักคนละหนึ่งแชร์นะครับใครที่เข้ามาดูแล้วนะ หมี่กรอบผัดซีอิ๊วเป็นเมนูที่ฟังเหมือนง่ายๆแต่ยากมากเพราะว่าพี่จะผัดยังไงให้หมี่กรอบมันไม่นิ่มนี่คือโจทย์วันนี้เราใช้สันคอแต่จริงๆแล้วผมแนะนำให้ใช้สะโพกหรือสันนอกจะดีกว่าแต่ว่าพอดีบังเอิญเรามีสันคอเหลืออยู่เราก็เลยใช้สันคอใส่น้ำมันลงไปเยอะนิดนึงเนาะจะทอดหมี่กรอบนะน้ำมันน้อยไม่ฟูนะสวัสดีครับทุกท่านครับผมถ้าเข้ามาแล้วกดเลขหนึ่งทักทายกันแทนคำว่าสวัสดีได้เลยนะครับผมวันนี้จะชวนทำบะหมี่กรอบผัดซีอิ๊วเป็นเมนูที่ฟังแล้วเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายเพราะจุดสำคัญคือจะทำยังไงให้ผัดแล้วบะหมี่กรอบไม่นิ่มซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูของร้านราดหน้าระดับมิชลินเลยนะ อันนี้ผมวอร์มไฟอ่อนๆไว้นะผมจะทำการหมักเนื้อหมูผมแนะนำใช้เป็นวันนี้ผมใช้สันคอใช้สะโพกใช้สันนอกได้หมดเลยสันในไม่เอามันเละเกินไปวิธีหมักไม่มีอะไรมากเลยพี่ให้มันมีรสชาติหน่อยด้วยตัวนี้ครับ ซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วขาวให้มีรสชาตินิดนึงใส่ลงไป แล้วก็พริกไทยให้หอมครับ พริกไทยให้หอมนะครับอันนี้จำเป็นสองอันนี้คือให้รสกับให้หอมแต่ทีนี้สิ่งที่จะทำให้นุ่มคือแป้งครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบแป้งนิดนึง อ่าหลายคนสงสัยว่าใช้แป้งอะไรดีผมบอกเลยจากประสบการณ์การเปิดร้านราดหน้ามาเป็นสิบปีแป้งที่หมักหมูได้นุ่มและอร่อยที่สุดคือแป้งข้าวโพดความนุ่มเนี่ยระหว่างแป้งข้าวโพดกับแป้งมันจะไม่ต่างกันแต่แป้งมันเวลาผัดออกมาแล้วมันจะหยุ่นหยุ่นเละๆแต่แป้งข้าวโพดเวลาเอาหมูไปผัดออกมาแล้วมันจะกรอบครับงั้นแนะนำเลยว่าแป้งข้าวโพดครับ แป้งข้าวโพดประมาณสักหนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนพริกไทยเล็กน้อยเนี่ยจะหมักหมูได้ประมาณครึ่งกิโลเลยนะ ได้เยอะนะอย่าไปใส่แป้งเยอะมากเดี๋ยวเวลาผัดแล้วมันมันจะด้านไป นะครับผมแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่จะทำให้หมูของคุณอร่อยคือใส่น้ำมันนิดนึง นะครับน้ำมันแทนน้ำหลายๆที่เวลาหมักคือประหยัดใช้น้ำ น้ำอ่ะมันช่วยคือเวลาเราใส่เครื่องลงไปเนี่ยมันจะกระจายไม่ทั่วหมูพี่นึกออกไหมบางที่เขาใส่น้ำลงไปเพื่อให้มันกระจายทั่วหมูแต่น้ำอ่ะมันจะทำให้หมูว่าจืด เหมือนเอาหมูไปแช่น้ำแต่ถ้าหมักด้วยน้ำมันเนี่ยหมูมันจะแบบเวลาเอาไปผัดมันจะยิ่งแบบเหมือนจุยซี่อ่ะมันจะไม่แห้งไม่กระด้างใช่แล้วก็น้ำมันเนี่ยจริงแล้วมันมีสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งคือมันจะทำให้หมูพี่บูดยากขึ้น เหมือนเหมือนไปเค็มเอาไปดองน้ำมันพี่เคยเห็นไหม
ค่ะ
ครับเพราะว่าในน้ำมันเนี่ยจุลินทรีย์มันจเจริญเติบโตไม่ค่อยได้สมัยก่อนตอนผมทำร้านราดหน้าเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วน้ำมันมันมันขวดละประมาณยี่สิบบาทสามสิบมันไม่เหมือนสมัยนี้มันสี่สิบ ห้าสิบเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเวลาเราหมักที่ร้านเราใส่น้ำมันท่วมเลยพี่เราไม่ได้ใส่เหยาะๆแบบนี้
ค่ะ
แล้วหมูไม่บูดพี่อยู่ข้ามวันก็ไม่บูดเพราะว่าอากาศมันผ่านน้ำมันลงไปไม่ได้จุลินทรีย์มันจเจริญเติบโตไม่ได้ อ่ะต่อมาพี่ต้องนวดพี่ต้องนวดแบบนี้ ไม่ใช่ใส่ลงไปแล้วเสร็จพี่ต้องนวดไม่นวดไม่ได้ถ้าไม่นวดยังไงก็ไม่นิ่มพี่ต้องนวดจะเป็นส่วนไหนก็ต้องนวดนะครับผม ผมก็นวดไปแบบนี้นะ นวดประมาณนี้แล้วก็พักไว้ปกติที่เราใช้ที่ร้านเนี่ยเราก็จะหมักประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือสามสิบนาทีแต่ถ้าทำกินเองวันนี้ผมอาจจะเร็วนิดนึงนะเพราะเดี๋ยวผมจะได้ไปผัดต่อเลย นะครับโอเค
ดู นี่
เนี่ยเนี่ยผมจะสลัดเนี่ยพี่ดูดิแป้งเยอะมากเห็นไหม
ดูแป้งดิ
เนี่ยเนี่ยถ้าใครไม่สลัดแป้งออกนะไปทอดนะแป้งตัวนี้แหละจะทำให้ไหม้ด้วยแล้วก็เหม็นด้วย
แป้งมันจะลงไปอยู่ตึมมาค่ะ
อ่ะทีนี้ไฟนะครับ ไม่ใช่ไฟแรงสุดไฟปานกลางค่อนข้างไปทางแรงแต่ต้องรอน้ำมันร้อนก่อนถ้าไฟแรงปุ๊บไหม้ครับผมถ้าไฟไม่แรงอมน้ำมันไม่กรอบเพราะฉะนั้นใช้ไฟปานกลางแต่รอให้ร้อนอ่าเข้ามาแล้วก็กดแชร์ไปได้เลยพี่นี่คือเคล็ดลับบะหมี่กรอบเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากแต่หลายๆคนตายทอดแล้วไม่ได้ทอดแล้วไม่กรอบทอดเสร็จแล้วเอามาวางไว้แป๊บหนึ่งก็ก็หายกรอบนะวันนี้มาดูเวลาพี่จะลองพี่เอาเส้นเล็กๆมาเทสเคล็ดลับที่หนึ่งในการทำบะหมี่กรอบคือเอาแป้งออกให้หมดอย่าให้เหลือแป้งสองใส่ลงไปแบบนี้ไม่ได้ ต้องลงแล้วเด้งเลยถ้าลงแล้วยังรออยู่ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ไม่ทันใช่ไหมให้พี่ดูอีกทีหนึ่งมา นี่นะครับนี่คือเอาเส้นเล็กๆนะใส่ลงไปปั๊บ วาบ
ถ้ารอแบบนี้ไม่ได้
อ่าอันนี้อันนี้คือเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วอันนี้เรียกว่าเกือบแล้วใกล้ได้แล้วแต่ถ้าลงไปแล้วมันลงไปนิ่งแล้วค่อยขึ้นไม่ได้ นี่ อ่าเนี่ยเนี่ยขึ้นเลยนะฟึบอ่าแปลว่าน้ำมันได้แล้วพอน้ำมันได้แล้วอันนี้ผมเร่งไฟไว้แรงนิดนึงผมเบาไฟลงมาหน่อยนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้ นะครับเมื่อกี้ผมเร่งให้กระทะมันร้อนเร็วๆไฟกลางค่อนข้างไปทางแรงพี่นะไฟกลางค่อนข้างไปทางแรงแล้วก็
ไฟกลางๆนะคะ
เดี๋ยวหาอะไรมาตักก่อน สมัยก่อนที่ร้านเนี่ยไม่ได้ทอดหมี่กรอบมันธรรมดานะมีพิมพ์มีบล็อกด้วยนะ
ใช่
คือทอดหมี่กรอบออกมาเป็นรูปทีนี้
ทอดบล็อกกลม
อย่าโลภมากสำคัญที่สุดหมี่กรอบ หมี่หนึ่งก้อนเนี่ยเวลาทอดเป็นหมี่กรอบจริงๆจะได้สองจาน ถ้าเอาหนึ่งก้อนเป็นจานเดียวมันจะแน่นเกินไปแล้วมันก็จะเป็นไตตรงกลางไม่กรอบเนี่ยอันนี้เมื่อกี้ผมเอามาสองก้อนผมก็จะแบ่งได้ประมาณสักสามหรือสี่จานนะ เนี่ยพี่ดูผมหยิบเนี่ยบางๆอย่างนี้เลย อยากให้ได้หมี่กรอบอร่อยอย่าอย่าโลภอย่าขี้เกียจ นะครับเนี่ยให้มันกระจายเข้าไว้ให้มันกระจายสุดๆแล้วก็ลง เนี่ยเนี่ยลงลงลงอย่างงี้เนี่ยฟูไหม เสร็จเลย ไฟห้ามลดเด็ดขาดต้องตั้งไว้ให้พอดี ถ้าทอดทอดอยู่แล้วปรับไฟจบพี่อมน้ำมันบอกเลย นี่นะครับแล้วก็นี่ตะหลิวเดี๋ยวเอาตะหลิวมาให้ดูว่าใช้ได้จริง นะครับเดี๋ยวเผื่อใครอยากได้ของแถม ตะหลิวเราไปนี่ทอดให้ดูครับตะหลิวใช้ได้จริงกลับด้านครับ เนี่ยแล้วพี่ดูดิทรงกระทะทอดข่งทอดไข่อะไรขนาดมันพอดีพอดีผมชอบกระทะใบนี้ ทอดอะไรก็ตามประหยัดน้ำมันแล้วก็ร้อนดีแล้วก็พอดีมากเนี่ยเรียบร้อยแล้วพี่เห็นไหม กรอบแน่นอนเอาขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันพี่ขนาดผมสลัดแป้งดูดียังมีแป้งในกระทะเลยอ่ะ อันต่อไปต่อได้เลยพี่อันต่อไปต่อได้เลยเห็นไหมสองก้อนทอดได้สามแผ่น ถ้าสองก้อนทอดได้สองแผ่นแน่นไปพี่รับรอง นะครับผมแบบนี้ถ้าได้กระทะที่มันกระจายความร้อนได้สม่ำเสมออย่างกระทะเราเนี่ยก็จะง่ายสำหรับพี่แต่ถ้าเป็นกระทะที่แบบบางๆอย่างเงี้ยพอเอาของลงไปอุณหภูมิลดลงพอเอาของขึ้นอุณหภูมิเพิ่มอย่างเงี้ยจะลำบากต้องนั่งปรับไฟตลอดเวลาอ่ะโอเคอันนี้สวยแล้วอันแรกเมื่อกี้ผมพูดตรงๆนะผมนานไปนิดนึงสีเข้มไปหน่อย เพราะว่าพี่อย่าลืมนะพี่ดูนะเห็นไหมพอขึ้นมาแล้วสีมันจะเข้มขึ้นเห็นไหม
อ่า
อันแรกเนี่ยผมผมเผลอนานไปสีเข้มเกินอันนี้จะสวยพอดีเห็นไหม
อืม
อ่าแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องปรับไฟเพราะว่ากระทะเรามันค่อนข้างกระจายความร้อนดีมันทอดต่อเนื่องได้เลย ถ้าเป็นกระทะทั่วไปไม่ได้นะพี่ต้องคอยปรับนะผมบอกได้เลย มันจะไฟมันจะขึ้นขึ้นลงลงของมันนั่นแหละ
อ๋อ
เนี่ยสวยๆหมี่กรอบเนี่ยถ้าไม่ไม่เสียเวลาทอดนะคนขายอะกำไรนะมันปริมาณน้อย เนี่ยดูดิ นิดเดียวเองเห็นไหม เนี่ยอย่าไปปรับไฟนะพี่นะใครอย่าไปลดอย่าไปเพิ่มไฟนะน้ำมันอมต้องหาหาระดับไฟที่พอดีแล้วทอดต่อไปเรื่อยๆแล้วสีจะสวยแบบนี้อ่ะ โอเค อันนี้ได้แล้วนะผมเอากระทะออกนะเดี๋ยวผมจะมาผัดให้พี่ดูอันนี้เอากระทะออกก่อน
อืม กรอบได้แล้วนะคะ
ได้แล้วง่ายๆ ทำไม่เป็นรอยเนาะอ่ะ
สวัสดีพี่ๆทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบท่านนะคะ
ครับผมเข้ามาแล้วฝากกดเลขหนึ่งทักทายกันนะครับพี่ถ้าสะดวกกดแชร์ให้ผมด้วยอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอเอาบะหมี่ของผมมาสะเด็ดน้ำมันไว้บนนี้เพราะเดี๋ยวผมจะใช้กระทะ มาไว้นี่ให้มันสะเด็ดน้ำมันหน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะเอากระทะใบนี้แหละมาใช้ นะครับผม พี่ดูดิ ถ้าเรามีกระทะที่มันกระจายความร้อนดีๆอ่ะคำว่ากระจายความร้อนดีๆคือยังไง คือกระทะเนี่ยพี่เวลามันตั้งไฟมันจะร้อนถูกไหมพอเราใส่ของลงไปของอ่ะมันเย็นมันจะทำให้น้ำมันลดอุณหภูมิเร็วถ้าเป็นกระทะดีๆเนี่ยมันจะค่อนข้างรักษาอุณหภูมิมันจะทำให้ไม่อมน้ำมันพี่ดูด้วยตาได้เลย เนี่ยกระทะเราเป็นกระทะที่กระจายความร้อนได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นพี่จะเห็นได้เลยว่าหมี่กรอบผมไม่อมน้ำมันเลย
ค่ะ
นี่นี่คือข้อดีนะบางทีบางคนแบบไม่รู้นะว่ากระทะมีผลกับการทอดมีครับพี่มีเยอะด้วย
ค่ะ
ฝนตกแล้วนะครับผม อ่ามา กระเทียมเอาลืมเปิดไฟ แต่กระทะเราเปิดก็ร้อนเลยพี่ ใส่กระเทียมลงไปเล็กน้อยมีเปลือกนิดๆได้นะหอมๆแบบนี้ โอเคครับ ผมขอใส่น้ำมันนิดนึงเนาะผัดซีอิ๊วเนาะก็ต้องมีน้ำมันหน่อยไม่ต้องเยอะมากกระทะเราไม่ติดอยู่แล้วพี่แต่ใส่น้ำมันเพื่อให้มันไม่ด้าน
แสดงว่าเท่าเทียมกันค่ะเชฟหลังคารั่ว
ใช่หลังคารั่วทุกหลังแม้กระทั่งบ้านเจ้าของโครงการ ก็เลยไม่รู้จะไปบ่นใครเพราะว่าเจ้าของโครงการก็รั่ว เอาละครับใส่ลงไปแล้วต่อมาใส่หมูครับที่เราหมักไว้หมูเนี่ยมันมีแป้งนะผมอยากให้พี่ดูนิดนึงว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นกระทะทั่วไปมันต้องติดแน่นอนพี่ลองดูแล้วกันว่ากระทะเชฟบุ๊คติดไหม เพราะว่าเราหมักใส่แป้งว้ายหมูหล่น
สวัสดีพี่ตุ้มค่ะ
อ่า นี่เลย หมูเราเวลาเราทำกินเองนะพี่เราอย่าไปหั่นเล็กๆหั่นใหญ่ๆแบบนี้มันจะสะใจพี่เห็นไหม เนี่ยเพราะว่าเราทำกินเองไง เวลาเราไปซื้อเขาเนี่ย โอ้เดี๋ยวนี้เมื่อกี้สั่งราดหน้ามากินไมค์ให้หมูพี่สองชิ้น พี่เลยบอกว่าพี่อยากเปิดร้านราดหน้าเอง พี่ผมถามพี่จริงเหอะ คนขายของหลายๆคนน่ะชอบกลัวว่าขายแพงแล้วลูกค้าไม่กินแต่ถ้าขายถูกแล้วคุณภาพไม่ดีอ่ะเป็นผมผมถามใจผมอ่ะผมจะขึ้นราคาอีกสักสิบยี่สิบบาทต่อจานแต่ผมให้หมูเพิ่มอีกสองชิ้นสามชิ้น ผมว่ามันน่ากินกว่านะในความรู้สึกผมอ่ะ
ค่ะ มองเห็นไม่ชัดเห็นชัดไหมคะพี่คะอ่าเดี๋ยวหนูก้มลงให้ดูที่กระทะ
อ่าให้ดูแล้วเนี่ยมาชัดเลย เนี่ยพี่ดูเลยไม่มีติดเลยเนี่ยดูดิ นี่ขนาดหมูมีแป้งนะที่เราหมักนะใครเห็นน่ะ ไม่มีติดเลยพี่กระทะดูดิ เนี่ย อันนี้กระทะใบเก่าด้วยนะ เราใช้มา เจ็ดแปด เดือนแล้วเนี่ย โอ้ยนี่จะเข้าเดือนที่เก้าแล้วสิเพราะนี่เดือนหมดสิงหาแล้วอ่ะใช่ไหม
พรุ่งนี้ก็เดือนเก้าแล้วค่ะ
ใช่ก็เท่ากับว่ากระทะใบนี้ก็ใช้มาแปดเดือนเต็มแล้ว
ใช่
เราใช้มาตั้งแต่ปีใหม่ทำอาหารทุกวันพี่
นี่เลยอ่ะ
ลื่นมาก เอาละหมูเริ่มสุกแล้ว หมูเริ่มสุกแล้วต่อไปเดี๋ยวลินลินน้ำมันมานี้ก่อนไม่อยากเติมน้ำมันแล้วเอาน้ำมันที่มันออกมาจากหมูนี่แหละมาใส่ไข่
อืม
เออคิดไม่อยากเติมน้ำมันแล้วไงจะได้ไม่ไม่เลี่ยนไง ซึ่งแบบเดี๋ยวพี่ดูเลยผมเป็นคนผัดทำผัดซีอิ๊วได้แห้งมากผมเลยทำหมี่กรอบผัดซีอิ๊วได้อร่อยใครเคยไปกินร้านผมราดหน้าขั้นเทพจะรู้เลยว่าร้านราดหน้าขั้นเทพไม่ว่าจะเป็นผัดซีอิ๊วคั่วไก่เลยก็ตามแห้งหมดเราไม่เคยผัดแฉะ
ใช่
เราไม่เคยผัดแฉะพี่เราผัดแห้ง
ให้เยอะ
ลื่นเกินเดี๋ยวเขาหาว่าผมตัดต่อดูดิ ลื่นเกินไปไข่ อ่ะ หมูไข่ นะครับคะน้า คะน้าลงเลย อันนี้คะน้าธรรมดานะ อันนี้ไม่ใช่คะน้าฮ่องกง ถ้าสมัยก่อนที่ร้านจะใช้คะน้าฮ่องกงอ่ะ แล้วก็ปรุงรสนะครับ เต้าเจี้ยวนิดเดียว เต้าเจี้ยวผัดแห้งมันจะเค็มเยอะ เพราะฉะนั้นมันจะใส่เรียกว่าใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาให้หอม เต้าเจี้ยวให้หอมนะครับ ปรุงรส ซอสถั่วเหลืองเหยาะเดียว เหยาะเดียวคือไม่ถึงช้อน เหยาะเยอะไม่ได้นะครับ ของแห้งเค็มนะ ใครไปเหยาะเยอะเค็มแล้วหมี่กรอบมันจะมีรส มันกรอบมันแห้งมันจะยิ่งเค็มมากนะครับ ซีอิ๊วซอสถั่วเหลืองเหยาะหนึ่งซีอิ๊วขาวเหยาะหนึ่งเนี่ยเหยาะอย่างละเหยาะอย่างเงี้ยพี่ นะครับ แล้วก็มาน้ำตาล น้ำตาลอาจจะหนักหน่อยเพราะว่าผัดซีอิ๊วจะออกหวานเนาะ
ค่ะ
น้ำตาลผมจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนแล้วกัน อย่างงี้นะ ประมาณนี้ ครับ แล้วก็ใส่พริกไทย พี่ต้องปรุงทุกอย่างให้เสร็จ แล้วใส่หมี่กรอบทีหลังสุด ไม่งั้นหมี่กรอบมันจะเละนะครับผม ฉะนั้นพี่ต้องผัดพวกนี้ไปเลย ผัดแบบนี้ไปเลย แล้วพี่จะไม่ใส่ซีอิ๊วเลยก็ได้ เพราะว่าหมี่กรอบมันออกสีเข้มอยู่แล้ว นะครับ หรือว่าถ้าเกิดอยากให้ดูแบบเข้มข้น ขออนุญาตวันนี้ทำหล่นบ่อย จริงๆจะถนัดโยนกระทะนะไง แต่ว่าหมอไม่ให้โยน อันนี้ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงให้มีสีไม่ต้องเยอะสวยๆ ประสบการณ์การขายราดหน้ามาเป็นสิบปีจะบอกว่าเวลามีลูกค้าต่างชาติมาสั่งผัดซีอิ๊วอย่าไปใส่ซีอิ๊วดำให้เยอะนะ ฝรั่งไม่ชอบสีดำครับ ไม่ชอบกินดำๆชอบกินผัดซีอิ๊วขาวๆครับ
อืม
เราขายมานานตอนนั้นมีต่างชาติมากินเราเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเราอยู่ใกล้น็อตปาร์คเบทาโกไง
อืมค่ะ
อ่ะพี่ผัดไปก่อน ผัดให้ผักสุกให้ทุกอย่างมันแห้งก่อน ให้มันแห้งก่อนนะ อย่าให้มันแฉะแฉะไม่ได้ ถ้าเป็นกระทะทั่วไปก็ติดนิดนึงไม่เป็นไรขูดเอา แต่ถ้าใช้กระทะเชฟบุ๊กก็แบบนี้แหละ จะแห้งจะอะไรก็ไม่ติดพี่สบาย เนี่ยเห็นไหมแห้งสนิทแล้วนะเนี่ยดูดิแห้งไหม นี่แห้งนะดูดิในกระทะเราแห้งนะ พอแห้งหมดแบบนี้ผักสุกหมดแล้ว พี่ค่อยเอาหมี่กรอบลง อ่าพอหมี่กรอบลงปุ๊บสิ่งที่พี่ต้องทำคือ พี่ต้องเร่งไฟ พี่ต้องเร่งไฟแรงแล้วก็ผัดเร็วๆแล้วก็จบเลย มันเหมือนคลุกเคล้าแล้วพี่ต้องเร่งไฟถ้าพี่ไม่เร่งไฟมันจะมีความชื้นอยู่เยอะเกินไปเราเอาไฟแรงๆเนี่ยเพื่อไปไล่ความชื้นออกแล้วเราก็คลุกหมี่กรอบลงไป โอ้โหใส่หมี่กรอบเยอะครับล้น เนี่ยพี่ระดับมิชลิน
หอมเลย
หอมมากแบบนี้
พอใส่เส้นไปแล้วหอมมาก
ต้องผัดให้แห้งก่อนถ้าไม่แห้งไม่ได้แล้วต้องเร่งไฟเร่งไฟตอนนี้ถ้าเป็นที่ร้านเนี่ยจะติดกระทะมากเลย จะติดกระทะแบบสุดๆเลยเนี่ยของเราขนาดเป็นกระทะผิวเคลือบยังมีติดเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันเร่งไฟขึ้นมาแรงมากอะพี่แต่ว่ามันต้องติดคือถ้าทำผัดซีอิ๊วแล้วไม่มีติดกระทะไม่มีเกรียมเลยไม่อร่อยพี่ผัดซีอิ๊วมันจะต้องหอมกระทะเพราะฉะนั้นกระทะพี่ต้องไหม้นะครับผมเหมือนตอนนี้กระทะผมไหม้ผมบอกได้เลยเดี๋ยวผมให้ดู กระทะต้องไหม้ถ้าไม่ไหม้มันไม่อร่อยแล้วก็เสร็จแล้วผัดนานไม่ได้เดี๋ยวไม่กรอบตอนนี้จบแล้วเนี่ย
โอ้โหน่ากินมาก
นะครับผมเอ่อรสจะไม่จัดมากนะครับพี่เพราะโดยธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ยเวลากินผัดซีอิ๊วปรุงอยู่แล้วพี่เห็นไหมว่าเส้นยังกรอบอยู่เลย ใช้ไฟแรงนะครับพี่ผัดทุกอย่างให้แห้งก่อนแล้วค่อยเอาเส้นลงไป
น่าทานมากค่ะเชฟ
อ่า เนี่ยโอ้นี่เมนูร้านมิชลินเลยพี่นะครับร้านราดหน้าตรงศาลเจ้าพ่อเสือใครรู้จักบ้าง เขาเป็นร้านมิชลินอยู่แล้วราดหน้ายอดผักสี่สิบปี เนี่ยพี่ดูดิแล้วของผมยังกรอบอยู่แน่นอนดูในกล้องก็รู้เนี่ย อ่าแล้วพี่ดูกระทะที่เจอการผัดแบบโคตรโหดเมื่อกี้ เป็นไง มีอะไรติดไหมพี่ดูดิเนี่ย เนี่ยไม่มีเลยไหม คือเมื่อกี้เราผัดโหดมากนะถ้าไปดูที่ร้านนี่คือโอ้โหขูดกันกระจายเลยนะ
ค่ะ
นี่ไม่มีแล้วก็ตะหลิวเมื่อกี้ทอดก็ไม่ละลาย อ่าเดี๋ยวผมมาบอกโปรกระทะดูผัดซีอิ๊วไปก่อน เพราะฉะนั้นเคล็ดลับอ่ะการทำหมี่กรอบผัดซีอิ๊วอ่ะ ใครเข้ามาทีหลังต้องแชร์แล้วดูเพราะว่าจังหวะไฟมีหลายจังหวะ
ค่ะ
จังหวะตั้งแต่การทอดหมี่กรอบแล้วก็จังหวะผัดใช้ไฟทอดหมี่กรอบใช้ไฟปานกลางอย่าปรับอุณหภูมิเดี๋ยวอมน้ำมันพอต่อมาตอนผัดเนี่ยต้องผัดให้แห้งถ้าใส่หมี่กรอบแล้วต้องเร่งไฟแรงไม่งั้นไม่กรอบอันนี้กรอบอ่ะให้น้องไมค์กินให้ดูคำหนึ่งว่ากรอบจริงไหม น้องไมค์เอามือหนึ่งไปกินอ่ะอยากให้เขาดูว่าเราผัดแล้วมันยังกรอบจริงไหมอ่ะ อ่ะน้องไมค์กัดเสียงใกล้ๆเลยแป๊บนึงแป๊บนึงนะเอาไมค์ไปใกล้ๆอ่ะ
อือหือ
อ่ะได้ยินไหม
อืม
เห็นไหมครับว่ายังกรอบอยู่จริงๆนะ นี่คือเคล็ดลับถ้าพี่ไม่ผัดแห้งไม่เร่งไฟหมี่กรอบจะ สลดไปหมดเลยอันนี้ยังกรอบอยู่เลย
อืมอร่อยมากพี่ตุ้ม
อันนี้เหมือนกินพวกอันนี้เหมือนพวกกินแบบมาม่าแห้งอ่ะใครที่ชอบกินมาม่าแห้งอ่ะอารมณ์นี้เลย
มันกรอบๆแล้วแบบแป้งมันไม่เหม็นอ่ะ
ใช่ ไม่เหม็นไม่เหม็นเพราะว่าเราบอกวิธีทอดแล้วว่าสลัดแป้งออกให้หมดถ้ามีผงแป้งอยู่มันจะมีกลิ่นหืน เพราะฉะนั้นพี่สลัดเยอะๆเสร็จแล้วพี่
ค่ะ น่ากินมากแล้วมันยังกรอบอยู่ด้วยนะ
เอาแล้วครับ ถ้าใครชอบเมนูนี้ฝากกดแชร์ให้ผมนิดนึงทำไม่ยาก ยังกรอบอยู่เลย
ค่ะกรอบ
อยากรู้ว่าผัดหมี่กรอบยังไงให้กรอบนานไปดูย้อนหลังเอานะตัวนี้
ค่ะ
โอเคครับขอลาไปก่อนแล้วขอบคุณใครที่ซื้อกระทะพิมพ์แปดสอเสือจอจานแล้วทักคุยกับแอดมินได้เลยนะครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
กระทะเชฟบุ๊คสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับทำมาจากวัสดุไทเทเนียมพลัสและก็กราฟีนนะครับผมร้อนเร็วกว่าเพชรถึงสองเท่าทนทานกว่าเหล็กถึงห้าเท่าทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ไฟแรงก็ไม่มีปัญหาและก็ใช้ได้กับเตาทุกชนิดไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอเกาหลีของแท้แน่นอนใครที่สนใจอยากทำอาหารสนุกทำอาหารปลอดภัยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ครับ